สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับผมนะฮะ วันนี้พบกับดีเจหมานอีกครั้งนะครับ เราจะมาเล่าเรื่องราวของ การเป็นคนดีนะครับ แต่การเป็นคนดีตรงนี้ เราจะเล่าเรื่องข้อเสียของการเป็นคนดีนะครับ ทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสีย การเป็นคนดีก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมา เล่าถึงเรื่องราวของข้อเสียของการเป็นคนดีนะ ฟังไม่ผิดเลยครับผมฮะ บางท่านก็อาจจะฟังแล้วดูแปลกๆนะ เป็นคนดีแล้วยังมีข้อเสียอีกมาพบกับข้อเสียข้อแรกของการเป็นคนดีเลยนะครับ การเป็นคนดีนั้นก็จะโดนคนอื่นเอาเปรียบนะครับ ชอบโดนคนอื่นเอาเปรียบ คนที่มีเจตนาดีและเป็นมิตรนะฮะอาจถูกผู้อื่นเอาเปรียบหรือใช้ประโยชน์จากความใจดีนั่นเองนะ โดยเฉพาะหากไม่กล้าปฏิเสธหรือวางขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ อันที่สองก็คือ การเป็นคนดีเหนื่อยมากนะครับผมการเป็นคนดีนั้นเหนื่อยนะครับ มีการแบกรับภาระมากเกินไปเนาะ เมื่อเป็นคนดีนะอาจรู้สึกว่าจะต้องช่วยเหลือผู้อื่นเสมอนะทำให้รับภาระงานหรือปัญหามากเกินไปจนลืมดูแลตนเองนะครับ ข้อเสียข้อที่3นะครับ ความคาดหวังสูงนะ ผู้คนมักคาดหวังว่าคนดีจะทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอนะครับ ทำให้มีความกดดันในการรักษาภาพลักษณ์นี้นะครับ และอาจส่งผลถึงให้เสียความมั่นใจเมื่อทำผิดพลาดนะครับ ข้อเสียที่4นะครับ ความเครียดทางอารมณ์นะครับ ความพยายามที่จะทำให้ทุกคนพอใจนะครับ หรือเลี่ยงความขัดแย้งนะ อาจทำให้เกิดความเครียดสะสมได้นะครับ ข้อ5นะครับ ไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ คนดีนะครับ บางครั้งอาจจะทำตามความคาดหวังของคนอื่นมากเกินไป จนสูญเสียความเป็นตัวเองไปนะครับ ข้อเสียที่6นะครับ ขาดความชัดเจนในการตัดสินใจนะครับ การพยายามไม่ทำร้ายความรู้สึกของใคร อาจทำให้ลังเลหรือตัดสินใจไม่เด็ดขาดในบางสถานการณ์นะครับ ความเป็นคนดีนั้นมีคุณค่านะครับ แต่ก็ต้องคำนึงถึงการดูแลตนเองและการวางขอบเขตที่เหมาะสมด้วยนะ การเป็นคนดีแล้วอยู่รอดในสังคมนะครับ ต้องอาศัยการสร้างสมดุลระหว่าง ความเมตตากับการปกป้องตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ดีซะจน ไม่มีอะไรเลยนี่ ดีเกินไปนะเขาบอกบางทีคุณดีเกินไปอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็เป็นได้เนาะ นี่คือ บางวิธีที่จะทำให้คนดีสามารถอยู่รอดในสังคมได้นะคราวนี้เรามาดูวิธีที่จะทำให้คนดีอยู่รอดในสังคมได้นะครับ ข้อแรกเลยนะ ตั้งขอบเขตที่ชัดเจนนะครับนะ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธเมื่อรู้สึกว่าไม่สามารถทำตามคำขอของผู้อื่นได้นะอย่ากลัวที่จะพูดคำว่าไม่นะหรือ หยุดการกระทำที่ทำให้รู้สึก คุณรู้สึกอึดอัดเนาะ การวางขอบเขตช่วยให้คุณยังคงช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่ไม่ให้เสียสมดุลของตนเองนะครับ ข้อ2นะครับ ดูแลตนเองเป็นอันดับแรกนะครับผม คนดีมักจะทุ่มเทเพื่อผู้อื่นมากเกินไปจนละเลยตนเองนะ ควรให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตนะและก็สุขภาพกายของตนเองก่อนนะเพื่อให้มีพลังที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ได้อย่างยั่งยืนนะครับ ข้อที่3นะครับผม พัฒนาทักษะกายในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รู้จักพูดคุยกับผู้อื่นอย่างสุภาพและตรงไปตรงมาเพื่อแสดงความต้องการหรือความรู้สึกของตนเองนะไม่จำเป็นจะต้องเลี่ยงความ ขัดแย้งเสมอไปนะแต่ก็ควรที่จะเผชิญหน้าอย่างมีเหตุผลและการควบคุมอารมณ์นะครับ ข้อ4นะครับ เลือกช่วยเหลือคนที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่จะช่วยทุกคนนะ ไม่ใช่จะช่วยทุกคนที่เขาขอความช่วยเหลือนะครับคนดีนะครับควรคัดกรองและประเมินความเหมาะสมในการช่วยเหลือคนอื่นนะเพื่อไม่ให้ถูกใช้เป็นประโยชน์ หรือถูกเอาเปรียบมากเกินไปนะครับ ข้อที่5นะครับฝึกความเข้มแข็งของจิตใจนะคนดีควรจะฝึกความเข้มแข็งในด้านของการจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากและไม่ปล่อยให้ผู้อื่น มากระทบต่อความสุขหรือความมั่นคงของตนเองนะครับ ข้อที่6เลยยอมรับว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้นะในสังคมที่หลากหลายนะควรเข้าใจว่าการกระทำทุกอย่างนะครับทุกคน จะพอใจเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ และในบางครั้งนะครับก็ต้องยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ข้อที่7เลยนะครับหาเครือข่ายที่สนับสนุนนะครับ ล้อมรอบตัวเอง ด้วยคนที่เห็นคุณค่าในความดีของคุณนะครับและความพยายามของคุณเนาะ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจนะครับและให้กำลังใจเสมอเมื่อ เจอกับสถานการณ์แห่งความท้าทายนะครับ การทำสิ่งที่ดีๆนั้นนะครับมีความหมายนะแต่การเรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลของการเป็นคนดี และการดูแลตนเองนะจะช่วยให้คุณสามารถอยู่รอดได้ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ การเป็นคนดีและอยู่รอดในสังคมได้จะต้องอาศัยการสร้างสมดุลระหว่างความเมตตาและการปกป้องตัวเองด้วยนะครับนี่คือวิธีที่ทำให้คนดีสามารถอยู่รอดได้นะครับ ดังนั้นการทำสิ่งที่ดีนะครับ ก็ต้องรักษาสมดุลด้วยนะระหว่าง การทำสิ่งที่ดีนะครับและก็การดูแลปกป้องตัวเองด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ ข้อเสีย เนาะข้อเสียฟังไม่ผิดนะครับข้อเสียของการเป็นคนดีเนาะ แล้วก็ วิธีที่จะทำให้ อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องในสังคมปัจจุบันนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่ บอกต่อแชร์ต่อนะครับในคลิปนี้นะครับ กดถูกใจนะครับกดถูกใจกดติดตามเนาะ นะครับกดติดตามช่อง ดีเจหมานให้ด้วยนะครับ บอกต่อแชร์ต่อไปยัง ทุกคนนะครับทุกท่านหรือแชร์ไปฟังอีกรอบก็ได้นะครับหรือจะแชร์ไปให้กับ คนที่ท่านรักด้วยก็ได้นะครับนะวิธีการใช้ชีวิตใน สมัยปัจจุบันนี้ นะการเป็นคนดี เราก็ต้องบวกกับสร้างความสมดุลให้กับตัวเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ